สวัสดีครับ วันนี้งานทำโครงหลังคาเหล็กสไตล์โมเดิร์นหมาแหงนแบบบ้านๆนะครับวันนี้เรามาถึงตอนที่สี่นะผมก็คือตอนที่สี่นี่ก็จะเป็นขั้นตอนงานทำหลังคาระเบียงนะครับโครงหลังคาระเบียงก่อนคือจริงๆแล้ววันนี้มันควรจะติดไปแล้วแต่ว่าผมกลับมานิดนึงโครงหลังคาระเบียงหน้าบ้านนะครับเพื่อเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางสำหรับนายช่างมือใหม่นะผมนะครับ อันนี้เป็นวิธีการทำงานของทีมงานช่างพัดนะครับจะทำประมาณนี้จริงๆวิธีงานการทำงานแบบนี้ มีร้อยแปดพันอย่างนะผม คือระดับหัวเสานะครับตรงระเบียงหน้าบ้านนะ เราจะเอาเผื่อระดับนะครับเวลาเราทำหัวเสาระดับตัวนี้เราจะเผื่อตัวอาเสวิ่งขวางด้วยนะครับผมทีนี้ตัวจันทันนะครับตัวจันทันเราวิ่งจะวิ่งไปชนกับตัวอาเสตัวในบ้านนะครับตัวด้านหน้านะครับ การทดระดับเพราะฉะนั้นต้องทดมาจากตัวอาเสในบ้านนะครับว่าเราจะเอา slope เท่าไหร่ ปกตินะครับผมระยะสองเมตรห้าสิบผมจะ slope ไม่เกินสิบห้าเซนผมนะครับเนี่ยครับจันทันเราจะวิ่งชนตัวนี้เลยนะ บางท่านก็อาจจะพาดบนอาเสก็ได้นะครับตัวในบ้านหรือไม่ก็บากก็มีหลายวิธีนะแต่วิธีวันนี้เราจะชนนะผม โดยการชนแล้วก็ตัวจันทันก็จะมาพาดบนอาเสตัวนี้นะครับอาเสเราจะวิ่งสุดแค่เสานะครับแค่เสาบ้านนะ คือเสาบ้านเนี่ยเจ็ดเมตร เจ็ดเมตรสี่สิบเซนผมนะครับริมนอกถึงริมนอกไม่ให้เลยนะเราก็เตรียมจันทันได้เลยจันทันจะเป็นเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วนะครับผม ปลายจันทันนะครับที่ยื่นไปข้างหน้าเราจะเผื่อไว้นะครับจริงๆเราจะยื่นอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เซนเพราะฉะนั้นเหล็กตัวนี้อย่างที่ผมพูดไว้นะครับเหล็กห้าเซน นะครับเหล็กกล่องสี่คูณสองผมจะคิดไปที่ห้าเซนคูณสิบเซนนะครับผมจริงๆหน้างานจริงอาจจะน้อยกว่านั้นนะ เราก็ทดไว้อีกห้าเซนนะครับก็คือ เก้าสิบสองจุดห้า เซนนะผมจันทัน เราก็จะวิ่งพาดบนอาเสเลยนะครับด้านหน้าส่วนด้านใน วิ่งชนอาเสในบ้านนะผมคืออาเสตัวที่ทำคาน คานรับจันทันตัวนั้นนะผมชนก็ได้นะครับบางท่านก็อาจจะพาดบนพาดบนก็แข็งแรงแต่ว่าเราก็ต้องเพิ่มระดับตัวด้านหน้าขึ้นอีกนิดนึง คืออันนี้ผมไม่ต้องการ slope มากคือแล้วแต่ชอบนะครับเรื่องความเอียงความ slope นะครับผม เนี่ยครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับตัวจันทันด้านใน ชนกับอาเสนะครับทีนี้การชนเห็นไหมจะสังเกตว่าเหล็กตัวที่เราทำทำคานรับจันทันเนี่ยมันจะมีตัวถัก มันจะตรงกันเลยนะครับเวลาเราวางจันทนจันทันบนเนี่ยก็จะตรงเหมือนกันนะครับมันจะดูสวยงามนะครับผมนะครับนี่ลักษณะนี้ส่วนระยะห่างก็พอๆกันกับตัวด้านบนนะครับเราจะใส่สุดแค่นี้ก่อนนะครับผม นะครับตัวนี้ยื่นนะผม เก้าสิบสองจุดห้า เซนนะครับคือเรื่องการยื่นชายคานแล้วแต่นะครับแต่ละหลังนี่ไม่ต้องเอาตัวเลขผมนะ เนี่ยครับมันก็จะสุดอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เสร็จแล้วนะผมเสร็จแล้วเนี่ยเราจะปิดหัวจันทันก่อนนะครับคือด้านหน้าเนี่ยเราจะปิดหัวคือดิ่งดึงเอ็นเลยนะครับดิ่งให้ได้นะครับเสร็จแล้วเอาเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วตัว หนึ่งจุดสอง มิลนะครับของผมใช้ตัวเนี้ย พาดหน้าเลยนะครับปิดแต่ว่าตัวยื่นนะครับเราจะยื่นออกข้างละ เก้าสิบเจ็ดเซนครึ่งนะผมลักษณะนี้นะเนี่ยครับ ยื่นออกสองข้างเพื่อให้เท่ากันกับตัวที่เราจะยื่นด้านบนนะครับมันก็จะได้ดิ่งกันพอดีนะครับ คือเราเอาให้ได้ดิ่งนะครับปลายจันทันเราเราดิ่งให้ได้ดิ่งเลยเวลาเราติดตัวนี้ เวลาเราปิดเชิงชายนี่จะง่ายมากเลยนะครับถ้าเราทำเริ่มแต่ขั้นตอนแรกให้มันดีนะ เนี่ยครับเสร็จแล้วก็จะได้รูปแบบนี้นะผม แล้วเราค่อยมาใส่ตัวยื่นข้างหน้านะครับตัวที่เป็นเสาบ้านเราจะยื่นออกไปเก้าสิบเจ็ดเซนครึ่งนะครับสองข้างปีกซ้ายขวานะครับเพื่อเพื่อจะใส่จันทันริมตัวนี้นะเนี่ยลักษณะนี้นะครับผมเหล็กกล่องสี่คูณสองนี้ทั้งหมดนะครับผม คือตัวตอนนี้เรื่องอกไก่ยื่นจะไม่มีแล้วเวลาเราปิดฝ้านะครับถ้าเกิดเราไม่ถ้าเรา ถ้าเรายืดออกมานะครับตัวอาเสเรายืดมาริมเสานะครับเพื่อมารับตัวจันทันริมเนี่ย เวลาเราปิดฝ้าอาจจะไม่พ้นนะครับตัวนี้ไม่ต้องนะครับผมของเราจะไม่ต้องเราจะใช้เหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่ง เป็นตัวยื่นรับจันทันริมตัวสีเหลืองๆเหมือนข้างบนนะเหมือนกันเลยนะ เนี่ยครับหลังคาระเบียงก็จะได้ขนาดนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับรอติดแปรอย่างเดียวเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับตัวปิดหัวจันทันเราต้องให้ได้ดิ่งนะครับผม แล้วก็ตัวจันทันริมก็ให้ได้ดิ่งเหมือนกันเวลาเราติดตัวเชิงชายจะได้ง่ายนะผมนะครับโอเคนะครับผมสำหรับหลังคาระเบียงวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ